วันนี้เราจะมาทำ Reaction Marvel Studio Celebrates The Movie กันนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ อืม โอ้ประชากรเยอะ ผู้คนหนาแน่นแล้วนะ สไตล์แบบหนังฮอลลีวูดอะที่เขาแบบเน้นสมจริงอะไรนะ โอ้โห แอดเวนเจอร์ ตอนกัปตันอเมริกาเสียชีวิต โอ้ตัดฉากมานะ อืม มีเพชรของบนด้วย นี่มันทีมแอดเวนเจอร์แล้วปะมีกัปตันอเมริกา มีเทพทอเนาะ อืม น่ารัก สาวคนนี้ก็สวย สไตล์อะ มา อืมมีต้นไม้ด้วย ว้าวกองทัพโอ้โหทุกคนเขาจะโคตรแบบทรงพลังเลยอะ นี่ อันนี้มัน <laughs> ใจเจ้าของประเทศนั้นว่ะที่เป็นแบบเหมือนแบบเจ้าชายของประเทศนั้นปะในหนังเนาะเดี๋ยวผมเคยรู้ผ่านจำชื่อหนังไม่ได้ อืม กัปตัน โอ้ย เปิดแบบว้ามิติมาอีกอะ อืมอเวนเจอร์ อ๋อเรียกฟอยมาด้วย แน่ธานอส โอ้กองทัพชนกัน โอ้โหดีดนิ้วหายเลยอะทีเดียว นะ มาเวล อืมฮึ Marvel Studio เหรอ อ๋อเท่ อืม แหม ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอ้โหฉากระเบิดสวย อืมแบ็คบูสปะ ดาราแบบจีนมาก็มาเยอะนะ อืม ช่างชื่อโอ้โห เป็นแฟรนไชส์จักรวาลฮีโร่ป่ะเนี่ย อืมออกถ่ายพร้อมกัน ปีสองพันยี่สิบเอ็ดหมดเลยเนี่ยเนาะ หลายเรื่องเลย Spider-Man The Was Home โอ้สองพันยี่สิบสองก็มาด้วย สอง ทอ Black Panther สองพันยี่สิบสอง The Marvel สองพันยี่สิบสองอ่า Ant-Man ก็มา โอ้โห มัสซี่นะ ว้าว ว้าวดาราจีน โอ้โห จอมยุทธมั้ยเนี่ย เออ ผู้หญิงก็ตกใจทำไมมีพลัง ซี ยู and the Movie โอ้จบจบจบ จบแล้วครับสำหรับการทำ reaction ในครั้งนี้นะ ถ้าชอบไปดูเต็มได้ที่ใน YouTube นะครับ Marvel Studio ครับ